ขอให้สิ่งที่ดีที่สุดในปี 2566 ที่กำลังมาถึง ดียิ่งกว่าเรื่องที่ดีที่สุดของปีที่ผ่านมา และขอให้เป็นปีที่ดียิ่งๆขึ้นไป ขออวยพรให้ปี 2566 ที่กำลังมาถึง นำพาแต่สิ่งดีๆมาให้ ทั้งความสุขสันต์ ความรักใคร่ และความสงบสุข สวัสดีปีใหม่จ้า ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่เข้ามา นึกคิดอะไรขอให้สมหวัง และจงมีแต่ความสุขตลอดปีและตลอดไปนะ Happy New Year ขอให้ปีใหม่ คิดดีทำดี และพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไป ขออวยชัยให้มีความสุขสมหวัง มีพลังในการก้าวผ่านความท้าทายไปได้ ในช่วงเวลาอันแสนพิเศษนี้ ขอส่งความปรารถนาดีและความห่วงใย ที่แสนอบอุ่นไปถึงคุณ ขอให้ทุกวันล้วนเป็นวันที่สดใส ขอให้คุณมีแต่ความสุขเนื่องในวันปีใหม่ 2566 นี้ ไปจวบจนตลอดทั้งปี ขอให้คำอวยพรจากเรา อวยชัยให้ทุกคนร่ำรวยทรัพย์ ร่ำรวยสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยความสุขอย่างมั่งคั่ง มั่งมีสิ่งดีๆ ตลอดปีและตลอดไป ขอให้คำอวยพรจากเรา อำนวยให้ทุกคนร่ำรวยไปด้วยสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขอย่างล้นเหลือ ในปีที่กำลังมาถึงนี้ ด้วยความปรารถนาดีในเทศกาลแห่งความสุข และวันปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง สวัสดีปีใหม่ ปี 2566 ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ปีใหม่นี้ของคุณ เป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เงินมากอง ทองมาเกย เสวยสุขตลอดทั้งปี ปีใหม่ปี 2566 นี้ ขอให้คลายจากทุกโศก ให้ปลอดโรคพ้นภัยที่มัวหมอง ให้มีโชคมากลาภด้วยเงินทองที่หมายปอง ขอให้ปีใหม่นี้ของคุณเป็นปีที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา และเติบโตในทางที่ดี มีความสุขมากๆนะ สวัสดีปีใหม่ 2566 ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่มีความสุขมากขึ้น ทั้งการงานและชีวิตส่วนตัว ปีใหม่นี้ขอให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ ก้าวผ่านทุกช่วงของชีวิตไปได้ด้วยความเข้าใจ พบเจอความสุขใหม่ๆในแบบที่ใจต้องการ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่มีความสุข ทั้งจากภายในและภายนอก สบายดีและมีความสุขทุกวัน สวัสดีปีใหม่ 2566 ขอให้เป็นปีที่คุณสามารถทำสิ่งที่คุณอยากทำ และได้รับความสุขจากสิ่งที่คุณทำ สำเร็จกับทุกๆสิ่งที่หวังไว้ ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่คนโสดได้พบกับรักแท้ ได้รู้จักความรักที่อบอุ่น ได้สัมผัสกับความรักที่สวยงาม ได้พบเจอกับคนที่ใช่ในแบบที่ใจต้องการ ขอให้วันปีใหม่นำความสุข ความรัก และความอุดมสมบูรณ์มาสู่คุณ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข นี่คือการเริ่มต้นใหม่ และเป็นปีที่น่าตื่นเต้น มีความสุขกับชีวิตตลอดทั้งปีนะ สวัสดีปีใหม่ 2566 ขอให้ประสบความสำเร็จ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และมีความสุข ขอให้ปีใหม่นี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ความรัก และความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆเรื่อง สวัสดีปีใหม่ 2566 ขอให้ปีนี้เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ และการผจญภัยครั้งใหม่ อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมนะ Happy New Year นี่คือปีแห่งการเติบโตในทุกด้านของชีวิต ขออวยพรให้คุณมีความสุขในวันปีใหม่ และพบเจอสิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆวัน ขอต้อนรับปีใหม่และการเริ่มต้นใหม่ ขอให้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความสุข ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ ปีเก่าผิดพลาดไม่เป็นไร ปีใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ เริ่มใหม่ ให้กำลังใจตัวเองใหม่นะ ไม่มีคำว่าสาย ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ Happy New Year ปีใหม่จงเป็นคนใหม่ เปิดรับสิ่งใหม่ สดใสกว่าเดิม เราจะพบเจอสิ่งใหม่ๆเสมอ ปีใหม่นี้ก็เช่นกัน อย่าเสียดายกับสิ่งที่เสียไป จงเริ่มต้นใหม่ด้วยความรู้สึกดี สวัสดีปีใหม่ 2566 ขอบคุณปีที่ผ่านมา ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตและเติบโตขึ้นมาก และจะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมา ทำให้ปีใหม่นี้มีชีวิตที่ดียิ่งๆขึ้นไป ปีใหม่นี้ใช้อดีตเป็นแรงผลักดัน ใช้ความฝันเป็นกำลังใจ ปี 2566 นี้ พร้อมลุยไปด้วยกันนะ ขอบคุณปี 2565 แล้วเจอกันปี 2566 นะ สวัสดีปีใหม่ บ๊ายบายปี 2565 ยิ้มรับปี 2566 เฮงเฮงปังปังรวยรวย สวัสดีปีใหม่จ้า ปีใหม่ 2566 นี้ ขอให้เป็นปีที่ดี ซึ่งปีที่ดีก็คือปีที่มีเงินเหลือเฟือ เฮงเฮงรวยรวยในปีใหม่นี้นะ คำอวยพรปีใหม่ที่ดีที่สุดก็คือ จงทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกดีและมีความสุข Happy New Year นะ